เรื่องราวบ้องบ้องส์บ้าบ้าบวมบวมเกิดขึ้นที่นี่
On any street, any home.
คู่บ้องส์คู่บ้า คู่บวม ร่วมกันมาสร้างความฮาไม่หยุดหลุดโลก แล้วคุณจะต้องตะลึงทึ่งกับความบวมของคนคู่นี้
So unfair!
เควิน และเพอร์รี่
Perry.
บ้องส์ห่ามห่าม
They know what they want.
You virgin.
And where to get it.
Where do girls go for the summer? Ibiza.
You didn't think we were going to let you go on your own,
Yeah, I'm dead now.
Luge! Q!
Your faces offend my mirror.
คู่ซี้คู่นี้จะมาถล่มต่อมฮาของคุณถึงบ้าน เคยติดใจความบ้าความฮาเรื่องไหน ถ้าเจอเรื่องนี้คูณความมันเป็น3เท่า เควินและเพอร์รี่ บ้องส์ห่ามห่ามมันสุดๆหลุดโลกไปเลย สนุกเต็มที่จาก EVS
All I wanna do is do it, do it.